ดีจ้า วันนี้พี่กุ้งนางจะพาทำข้าวต้มหมูสับค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายนะคะ อยากซดร้อนๆคล่องคอ บอกเลยว่าข้าวต้มหมูสับนะคะ ง่ายๆค่ะ มีหมูสับในตู้เย็นเนาะ วันนี้พี่กุ้งก็เลยทำข้าวต้มทานกันค่ะ นี่ค่ะเราก็สับกระเทียมจีนนะคะ แบบทำง่ายๆเลยค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปในหมูเลยนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ 1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมค่ะ 1ช้อนโต๊ะด้วยเช่นกันค่ะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะใส่พริกไทยป่นนะคะ ขออนุญาตใช้มือขยำนะคะ เพื่อมันจะได้เข้ากับเครื่องที่เราใส่เข้าไปนะคะ พอดีพี่กุ้งเอาหมูเนี่ยออกมาจากช่องฟรีซนะคะ มันยังไม่ละลายดีนะคะ ก็เลยต้องบี้ๆมันหน่อย ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปทำกันเลย พี่กุ้งตั้งน้ำแล้วก็ใส่ดอกเกลือนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสลงไปนะคะ อย่างละ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูสับที่เราคลุกเคล้านะคะ หมักไว้ตะกี้เนี่ยค่ะ เราใส่ไปเลยไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะทีนี้พอน้ำเดือดแล้วก็หมูลอยตัวขึ้นมาเนี่ยค่ะ พี่กุ้งก็จะคนดูเนาะจากนั้นพี่กุ้งจะชิมรสนิดนึงนะคะ ว่ามันได้หรือยัง ต้องขอเติมแล้วล่ะค่ะ พี่กุ้งจะเติมซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะลงไปค่ะรสชาติน่าจะได้แล้วค่ะ จากนั้นเนาะพี่กุ้งก็จะใส่ข้าวนะคะ ที่อยู่ในตู้เย็นเหมือนกันค่ะทุกคนเนาะ ข้าวที่กินเหลือเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเนี่ยค่ะ พี่กุ้งก็ใส่ข้าวสวยนะคะ ที่แช่ตู้เย็นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กะเอานะคะ ใครที่ชอบน้ำเยอะก็ใส่ข้าวเยอะหน่อย แต่ของพี่กุ้งประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลามันพองตัวขึ้นมาอีกนิดมันจะพอดีค่ะทุกคนเนาะให้ข้าวมันแตกตัวนะคะ นั้นพี่กุ้งก็จะตักฟองมันออกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะทุกคน น่าจะได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ทีนี้เราไปใส่นี่เลยค่ะ เครื่องนะคะ จะทำให้ข้าวต้มของเราอะชูรสชาติขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ พี่กุ้งก็จะมีขิงแก่เนาะ หั่นบางๆค่ะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็จะหั่นขึ้นฉ่ายนะคะ มีผักอะไรนะคะ ผักชีก็ได้ค่ะ ต้นหอมก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่กุ้งมีขึ้นฉ่ายนะคะ พี่กุ้งก็จะใส่ขึ้นฉ่ายกับเนี่ยแหละค่ะ กับขิงเนาะ นี่เลยนะคะ ถ้าเรามีต้นหอมก็จะดีมากๆเลยค่ะ ก็เครื่องก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็มีกระเทียมเจียวเนาะ พี่กุ้งไม่ได้ทอดให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ รับรองค่ะ แค่นี้เองที่เราปรุงเนาะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ พี่กุ้งก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ขิง ตามด้วย นั่นแหละค่ะ ขึ้นฉ่ายเนาะ แค่นี้เองค่ะทุกคน ซดร้อนๆ คล่องคอค่ะ ใครชอบคลิปนี้ทำตามได้นะคะ พี่กุ้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่กุ้งนางเพื่อทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ